เริ่มออกปฏิบัติการได้ เริ่มออกปฏิบัติการได้
ได้เวลาทำงานอีกแล้วเหรอเนี่ยเอาตรงไปตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายไหมไม่ไม่ไม่เลี้ยวขวาไหมไม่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 ไฟแดงมีไหมไม่มีไม่มีเดินไปเอาวนวนวนเอาเริ่มเวียนหัวแล้ววนวนวนเกิดเป็น Wi-Fi ทำไมลำบากขนาดนี้เนี่ย เอาโชว์ตีลังกาสัก step หนึ่งดีกว่าชูแวบเอาเยอะเกือบไปแล้วไม่ล่ะขอแค่ตัวอีกหนึ่งรอบกันแล้วกันชูแวบเอาไปเอา ได้อยู่ได้อยู่ได้เออได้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 
การเชื่อมต่อขาดหายสัญญาณขัดข้อง
เอาตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเอ้ยเจิงไอ้อ๋อต้นไม้ต้นไม้คือต้องขึ้นต้นไม้ใช่ไหมเอาขึ้นก็ขึ้นเอาขึ้นไปเอาขึ้น โอเคโอเค
การเชื่อมต่อขาดหายสัญญาณขัดข้อง
เอ้ย เมียโอ้ยเกิดเป็น Wi-Fi ทำไมลำบากขนาดนี้เนี่ย
นี่สัญญาณ Wi-Fi อ่อนขนาดนี้ใช้ตัวช่วยดีกว่าไหมครับ นี่เลย TOTOLINK EX 201 300 Megabit Wireless N Range Extender อุปกรณ์ช่วยขยายระยะสัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น ด้วยสัญญาณ Wireless มาตรฐาน BGN ที่ย่านความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ความเร็วสูงสุดกว่า 300 เมกะบิต ตัวอุปกรณ์มีเสารับส่งสัญญาณ Wi-Fi ขนาด 4 dBi จำนวน 2 ต้น รองรับการใช้งานในโหมด Repeater ใช้งานง่ายเพียงแค่เสียบปลั๊ก แล้วกดปุ่ม WPS แค่เพียงเท่านี้ก็สามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น อ่ะ ลองเอาไปใช้ดู ได้เวลาออกปฏิบัติการแล้วฉันต้องวิ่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 งแบบไม่ให้เสียชาติเกิด Wi-Fi วิ่งแบบไม่สนใจใครวิ่งแบบไม่ให้ใครแซงวิ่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 งไปไงไงเร็วขึ้นไหมล่ะเร็วเร็วเร็วโอ้เร็วเร็วชุ่มแวบ ไปไงเร็วจะตกใจใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับผมเป็นคนศรีสะเกษ อาณาเขตติดกับกัมพูชา ผมเป็นคนไทยตั้งแต่กำเนิดเกิดมา เวลาผมพูดสำเนียงจะคล้ายอเม
สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Line @KingIT หากมีปัญหาการใช้งานสามารถติดต่อสายด่วน King IT ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook King IT เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารอุปกรณ์ IT อัปเดตสินค้า IT หลากหลายยี่ห้อ อย่าลืม King IT Network เลือกอุปกรณ์ Network ต้อง King IT เพราะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่รับประกันตลอดอายุการใช้งานจริง ๆ มันตาชมากต้องรีบไปตำแล้วแหละ